สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเกี่ยวกับพยานหลักฐานในคดีอาญา บทที่หนึ่งของหนังสืออาจารย์ธานีนะคะ คือพยานหลักฐานในคดีอาญาเนี่ยจะไม่มีการชี้สองสถานค่ะ และจะมีประเด็นข้อพิพาทและภาระการพิสูจน์อยู่เสมอ โดยไม่ต้องกำหนดอย่างเช่นเดียวกันกับคดีแพ่งค่ะ ปัญหาข้อเท็จจริงเนี่ยต้องพิสูจน์กันด้วยพยานหลักฐานเท่านั้น และก็ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่ได้บัญญัติภาระการพิสูจน์เอาไว้โดยเฉพาะ ก็ต้องนำบทบัญญัติของมาตรา แปดสิบสี่ทับหนึ่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้กับคดีอาญาโดยใช้ มาตรา สิบห้า ของปวิอาญามาประ ประเด็นข้อพิพาทและภาระการพิสูจน์ในคดีอาญา ประเด็นที่จะกระทบต่อความผิดหรือว่าบริสุทธิ์ของจำเลย ซึ่งโจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยกระทำผิดเนี่ย โจทก์เป็นผู้มีภาระการพิสูจน์ค่ะ เพราะว่าเมื่อโจทก์กล่าวอ้างข้อเท็จจริงครบองค์ประกอบว่าจำเลยได้กระทำความผิด และจำเลยก็เข้าใจข้อหาได้ดีแล้วเนี่ย หากจำเลยให้การปฏิเสธหรือว่าไม่ให้การเลยก็ต้องถือว่าเป็นการปฏิเสธ จะเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทว่าจำเลยได้กระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ค่ะ ประกอบกับบทสันนิษฐานตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสอง ที่บัญญัติเอาไว้ว่าในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยไม่มีความผิดนะคะ เมื่อโจทก์เป็นฝ่ายกล่าวอ้างจึงมีภาระพิสูจน์ว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้อง หากนำสืบข้อเท็จจริงไม่ครบองค์ประกอบความผิด ทั้งองค์ประกอบภายในและภายนอกก็ไม่อาจลงโทษจำเลยในความผิดฐานนั้นได้ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆคือโจทก์เนี่ยต้องสืบให้สมกับความผิดนั้นค่ะ หากเป็นกรณีที่มีข้อยกเว้นความผิดแก่จำเลย โจทก์ต้องสืบว่าการกระทำของจำเลยไม่เข้าข้อยกเว้นความผิดเช่นว่านั้น ไม่ใช่ว่าเมื่อมีข้อยกเว้นความรับผิดแล้วหน้าที่การพิสูจน์จะตกอยู่แก่จำเลยค่ะ แต่มีข้อยกเว้นนะคะ คือถ้ามีกฎหมายสันนิษฐานข้อเท็จจริงบางประการเอาไว้เป็นคุณแก่โจทก์เนี่ย ภาระการพิสูจน์ก็จะตกแก่จำเลย แต่โจทก์ต้องนำสืบข้อเท็จจริงที่เป็นเงื่อนไขแห่งข้อสันนิษฐานนั้นก่อน จึงจะได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามกฎหมายนั้นค่ะ อย่างเช่นพวกพรบการพนันนะคะ ที่เขาบัญญัติว่าผู้ใดอยู่ในวงการเล่น ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นเล่นด้วย เว้นแต่ผู้ซึ่งเพียงแต่ดูการเล่นในงานรื่นเริงสาธารณะ หรืองานนักขัตฤกษ์ หรือในที่สาธารณสถานค่ะ จำเลยเนี่ยต้องนำสืบหักล้างข้อสันนิษฐานดังกล่าวนะคะ ต่อมานะคะ ประเด็นที่ต้องนำสืบก็คือประเด็นเรื่องเหตุยกเว้นโทษหรือเหตุลดหย่อนโทษ จำเลยกล่าวอ้างขึ้นมาว่ามีเหตุใดเนี่ยก็มีภาระการพิสูจน์ตรงนั้นนะคะ ถ้าจำเลยรับสารภาพว่าได้กระทำผิดตามฟ้องโจทก์แต่ว่ายกข้อต่อสู้ขึ้นมาว่าตนไม่ต้องรับโทษก็คือการกล่าวอ้างข้อเท็จจริงขึ้นใหม่ ภาระการพิสูจน์ก็ตกแก่จำเลยที่จะต้องนำพยานเข้าสืบสำหรับประเด็นเรื่องอำนาจฟ้อง โจทก์เป็นฝ่ายกล่าวอ้าง และจำเลยให้การปฏิเสธ ดังนั้นภาระการพิสูจน์จึงตกแก่โจทก์ผู้กล่าวอ้างขึ้นมาค่ะ และประเด็นเรื่องอายุความโจทก์กล่าวอ้างภาระการพิสูจน์ตกแก่โจทก์ในคดีอาญาเนี่ยจำเลยไม่ต้องให้การปฏิเสธเป็นประเด็นว่าคดีโจทก์ขาดอายุความอย่างเช่นคดีแพ่งเพราะว่าศาลพิพากษายกฟ้องเองได้ตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะ คดีอาญาในชั้นร้องขอคืนของกลางเนี่ยผู้ร้องกล่าวอ้างผู้ร้องต้องมีภาระการพิสูจน์นั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการกำหนดประเด็นและภาระการพิสูจน์ในคดีอาญานะคะ พยานหลักฐานในสำนวนนะคะคือพยานที่ใช้วินิจฉัยเนี่ยต้องเป็นพยานหลักฐานในสำนวนค่ะพวกพยานหลักฐานนอกสำนวนเนี่ยต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบสี่ และมาตรา แปดสิบหก วรรคหนึ่งซึ่งนำมาใช้โดยอนุโลมในคดีอาญาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า นะคะซึ่งพยานหลักฐานเนี่ยต้องเข้ามาในสำนวนอย่างถูกต้องตามหลักการยื่นพยานค่ะหัวข้อในเรื่องของ พยานหลักฐานที่เข้ามาอย่างถูกต้องเนี่ยก็จะมีตัวอย่างต่างๆนะคะอย่างเช่นรายงานการสืบเสาะและพินิจของพนักงานคุมประพฤติอย่างเงี้ยไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะนำมาวินิจฉัยว่าจำเลยกระทำความผิดหรือไม่หรือพวกคำร้องฝากขังผู้ต้องหาในระหว่างสอบสวนก็ไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะนำมาใช้ในการวินิจฉัยข้อเท็จจริงในคดีเพราะว่าไม่ใช่พยานหลักฐานที่คู่ความหรือศาลเนี่ยสืบเข้ามาในคดีค่ะกรณีที่ศาลรวมการพิจารณาพิพากษาคดีหลายสำนวนเข้าด้วยกันเมื่อคู่ความได้สืบพยานในสำนวนเรื่องหนึ่งแล้วก็สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานได้ทุกสำนวนนะคะโดยไม่ต้องคำนึงว่าคู่ความสำนวนอื่นนั้นจะอ้างพยานหลักฐานนั้นด้วยหรือไม่ค่ะแต่ถ้าศาลไม่ได้สั่งรวมและโจทก์ก็ไม่ได้อ้างสำนวนคดีก่อนเป็นพยานเนี่ยศาลต้องแยกฟังรายสำนวนนะคะถือว่าเป็นพยานหลักฐานนอกสำนวนค่ะการแยกฟ้องจำเลยเป็นคดีใหม่และให้นำสำนวนคดีเดิมมารวมไว้อันนี้ถือว่าเป็นพยานหลักฐานในคดีเดิมซึ่งนำมาเป็นพยานในสำนวนคดีใหม่ด้วยค่ะ กรณีที่พยานหลักฐานที่โจทก์ร่วมนำสืบเอาไว้ก่อนศาลจะยกคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์อันนี้สามารถนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานในสำนวนคดีนั้นได้นะคะและสุดท้ายค่ะบันทึกคำเบิกความในชั้นไต่สวนมูลฟ้องก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานในสำนวนคดีนั้นทางคดีค่ะศาลสามารถนำบันทึกคำเบิกความในชั้นไต่สวนมูลฟ้องมาพิจารณาวินิจฉัยข้อเท็จจริงในชั้นพิจารณาได้นะคะอันนี้อยู่ภายใต้บังคับมาตรา สองสองหกทับห้า ค่ะคือหากมีเหตุจำเป็นหรือว่าเหตุอันสมควรเนี่ยศาลรับฟังบันทึกคำเบิกความในชั้นไต่สวนมูลฟ้องหรือบันทึกคำเบิกความของพยานที่เบิกความไว้ในคดีอื่นประกอบพยานหลักฐานอื่นในคดีได้ค่ะแต่หากไม่เข้าเหตุสองประการนี้เนี่ยศาลจะรับฟังไม่ได้นะคะและศาลก็ต้องชั่งน้ำหนักพยานด้วยค่ะตามมาตรา สองสองเจ็ดทับหนึ่ง ค่ะต้องกระทำด้วยความระมัดระวังและ การรับฟังพยานหลักฐานเนี่ยก็จะต้องมีหลักฐานอื่นประกอบด้วยนะคะ มีข้อยกเว้นการรับฟังพยานหลักฐานในสำนวนต่างๆนะคะ ก็ตามมาตรา แปดสิบสี่ ของ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งที่นำมาใช้โดยมาตรา สิบห้า ของปวิอาญานะคะ อย่างง่ายๆเลยก็คืออย่างเป็นสิ่งธรรมดาธรรมชาตินะคะ หรือว่าถ้อยคำภาษาไทย พวกนี้ก็จะเป็นตามมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง คือเป็นข้อเท็จจริงที่รู้กันอยู่ทั่วไปนะคะ ก็เอามาเป็นพยานหลักฐานในสำนวนได้นะคะ แม้ว่าไม่ได้มีใครสืบหรือกล่าวอ้างขึ้นมานะคะ และสองค่ะ ข้อข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้ อันนี้เนี่ย บทกฎหมายแห่งกฎหมายลายลักษณ์อักษรบทใดบทหนึ่งบัญญัติถึงข้อเท็จจริงใดเอาไว้เป็นการเด็ดขาดไม่ว่าจะบัญญัติในลักษณะเป็นข้อสันนิษฐานเด็ดขาดหรือกฎหมายปิดปากก็ตามนะคะ อันนี้ถือเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่อาจโต้แย้งได้ก็รับฟังได้ค่ะ และข้อสุดท้ายก็คือข้อเท็จจริงที่คู่ความรับกันแล้วในศาลค่ะ อันนี้จะมีกรณีย่อยๆหลายกรณีค่ะ กรณีแรกคือจำเลยให้การรับสารภาพว่ากระทำผิดตามฟ้อง อันนี้ศาลจะพิพากษาโดยไม่สืบพยานหลักฐานต่อไปก็ได้นะคะ ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง ปวิอาญาค่ะ ข้อเท็จจริงยุติตามคำรับของจำเลยก็นำมาวินิจฉัยตัดสินคดีได้โดยที่โจทก์ไม่ต้องสืบพยานเลยค่ะ และถ้าคำรับสารภาพของจำเลยยังมีข้อต่อสู้อยู่ในตัวนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นคำให้การรับสารภาพไม่ได้นะคะ โจทก์ยังมีหน้าที่ต้องสืบจนสิ้นสงสัยอยู่ค่ะ กรณีโจทก์ฟ้องจำเลยหลายข้อหาแต่ว่าประสงค์ให้ลงโทษจำเลยข้อหาเดียว หากจำเลยรับสารภาพแต่ว่าไม่ชัดค่ะว่ารับสารภาพในข้อหาใด อันนี้เนี่ยศาลชั้นต้นจะต้องสอบถามคำให้การของจำเลยให้ชัดเจนก่อนแล้วพิพากษาลงโทษจำเลยในข้อหานั้นนะคะ มันไม่ใช่หน้าที่ของโจทก์แล้วค่ะที่ต้องสืบพยานหลักฐานว่าข้อหาใดนั้นๆนะคะ แม้โจทก์เนี่ยไม่สืบพยานศาลก็ยกฟ้องโจทก์ไม่ได้ค่ะ ไม่เช่นนั้นจะเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีที่ไม่ชอบนะคะ ถ้ามีหลายข้อหาเป็นหน้าที่ของศาลที่จะต้องถามให้ชัดเจนว่าจำเลยให้การในข้อหาใดแล้วก็พิพากษาไปตามข้อหานั้นนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของโจทก์แล้วที่ต้องสืบพยานค่ะ แม้จำเลยรับสารภาพแต่ถ้ามีเหตุอันควรสงสัยว่าจำเลยจะมิได้กระทำผิดตามที่รับสารภาพเนี่ยศาลจะให้คู่ความสืบพยานต่อไปก็ได้ค่ะ เพื่อให้แน่ชัดนะคะ แน่ใจว่าจำเลยกระทำผิดจริงไหมค่ะ แต่ถ้าโจทก์บรรยายฟ้องไม่ครบองค์ประกอบความผิด แม้จำเลยให้การรับสารภาพศาลก็ต้องยกฟ้องนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ครบองค์ประกอบ ไม่ใช่กรณีที่ สืบแล้วไม่สมบูรณ์หรือฟ้องไม่สมบูรณ์นะคะ อันนี้คือไม่ครบองค์ประกอบความผิดเลยนะ อันนี้ศาลต้องยกฟ้องนะคะ และต่อมาค่ะ ถ้าข้อหาที่จำเลยรับสารภาพมีอัตราโทษอย่างต่ำให้จำคุกตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปหรือโทษสถานอื่นที่หนักกว่านั้น ศาลจะต้องฟังพยานหลักฐานโจทก์จนกว่าจะพอใจว่าจำเลยได้กระทำผิดจริง จึงจะลงโทษจำเลยได้ค่ะ อันนี้เป็นมาตรฐานการสืบพยานหลักฐานประกอบคำรับสารภาพของจำเลยนำสืบประกอบคำให้การรับสารภาพของจำเลยให้เห็นว่าจำเลยได้กระทำผิดจริง แต่ไม่ถึงกับต้องให้ได้ความจนปราศจากข้อสงสัยค่ะ และพยานหลักฐานประกอบนั้นเนี่ยก็ต้องไม่ใช่ส่วนหนึ่งของคำรับสารภาพค่ะ ต้องนอกเหนือจากคำรับสารภาพของจำเลย และถ้าจำเลยให้การรับสารภาพตามฟ้อง ถือว่ายอมรับข้อเท็จจริงที่โจทก์ขอให้นับโทษต่อ บวกโทษ บวกโทษหรือเพิ่มโทษด้วย มิใช่รับเฉพาะข้อเท็จจริงว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องเท่านั้นนะคะ คือจะต้องถ้าบอกว่ารับสารภาพตามฟ้องเนี่ยถือว่ารับทั้งหมดเลยค่ะ โดยคำขอท้ายฟ้องก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของคำฟ้องนะคะ ถ้าบอกว่ารับสารภาพตามฟ้องมันก็เท่ากับยอมรับคำขอท้ายฟ้องด้วยนั่นเองค่ะ และถ้าจำเลยมิได้รับสารภาพแต่แถลงรับข้อเท็จจริงบางข้อ บางประเด็นต่อศาล ให้ฟังข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติได้ตามคำรับนั้นค่ะ เว้นแต่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในการพิจารณาแตกต่างกับข้อเท็จจริงตามคำรับ เพราะว่าในคดีอาญาเนี่ยพยานหลักฐานมีผลสำคัญยิ่งกว่าคำรับของจำเลยค่ะ มันจะแตกต่างกับคดีแพ่ง คำรับของคู่ความในศาลเนี่ยมีผลสำคัญยิ่งกว่าพยานหลักฐาน ดังนั้นศาลต้องฟังข้อเท็จจริงยุติตามคำรับนั้น แม้จะมีพยานหลักฐานในคดีปรากฏเป็นอย่างอื่นศาลก็ตัดสินตามพยานหลักฐานให้ผิดไปจากคำรับไม่ได้ อันนี้คือของแพ่งนะคะ ต่อมาค่ะ โจทก์แถลงรับข้อเท็จจริงในศาล ให้ฟังข้อเท็จจริงยุติตามคำรับของโจทก์ค่ะ ก็ถือเป็นข้อเท็จจริงที่คู่ความรับกันตามมาตรา แปดสิบสี่ อนุ สาม ของประมวลวิแพ่งนะคะ อันนี้ประกอบกับมาตรา สิบห้า ของวิอาญาค่ะ โดยโจทก์เนี่ยอาจรับว่าจำเลยได้ชดเชยค่าเสียหายแล้ว เพื่อศาลจะได้ลงโทษสถานเบา หรือรอการลงโทษให้จำเลย หรือพนักงานอัยการโจทก์แถลงรับว่าจำเลยถึงแก่ความตายจริงอย่างเงี้ยค่ะ ศาลก็จำหน่ายคดีได้ถือเป็นข้อเท็จจริงที่ทั้งคู่ยอมรับแล้วค่ะ สำหรับคำแถลงของผู้เสียหายเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คำรับของคู่ความหรือคำพยานที่ได้มาจากการนำสืบค่ะ ถ้าพนักงานอัยการไม่ยอมรับและขอสืบพยานศาลต้องฟังข้อเท็จจริงยุติตามคำแถลงของผู้เสียหายไม่ได้ หากโจทก์ไม่ได้โต้แย้งคัดค้านและขอสืบพยานก็ถือว่ายอมรับข้อเท็จจริงนั้นโดยปริยายศาลรับฟังข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติตามคำรับนั้นได้ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าโจทก์นั้นรับหรือว่าไม่รับข้อเท็จจริงที่ผู้เสียหายแถลงศาลวินิจฉัยไปตามคำท้าไม่ได้ อันนี้จะไม่เหมือนกับ กรณีของ พยานแพ่งค่ะ โจทก์มีหน้าที่จะต้องพิสูจน์ความผิดของจำเลยโดยอาศัยพยานหลักฐาน เว้นแต่จำเลยให้การรับสารภาพ โจทก์จะอาศัยข้อเท็จจริงที่ได้ความตามคำท้ามาพิสูจน์ความผิดของจำเลยไม่ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ห้ามมิให้ศาลพิพากษาหรือว่าสั่งเกินคำขอหรือที่มิได้กล่าวในฟ้องนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อเรื่องพยานหลักฐานในสำนวนนะคะ ส่วนพยานหลักฐานที่ต้องห้ามไม่ให้รับฟังในคดีอาญาเนี่ยก็จะมีอยู่ในเรื่องของมาตรา สองร้อยยี่สิบหก เป็นต้นไปเดี๋ยวจะมาพูดในคราวหน้านะคะ ก็มีรายละเอียดเยอะมันเป็นเรื่องของบทตัดพยานค่ะสำหรับพยานหลักฐานในบทแรกๆนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถหาซื้อหนังสือที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าจะเป็นหนังสือของอาจารย์ธานีเล่มนี้ที่เรานำมาสรุปไว้ได้ก็ได้นะคะ อาจารย์ก็อธิบายเอาไว้ละเอียดในแต่ละหัวข้อมีตัวอย่างฎีกา มีตัวอย่างข้อเท็จจริงต่างๆ ให้ศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่การสรุปใจความสำคัญเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นการนำความรู้ในเรื่องวิชาพยานมาสรุปให้เพื่อนๆที่สนใจ หรือคนที่กำลังอ่านเตรียมสอบอยู่เนี่ยได้ทำความเข้าใจอย่างง่ายดายมากขึ้น แล้วก็ต่อยอดได้มากขึ้น หรือคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เนี่ยมาฟังแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่คือจุดประสงค์ของการทำคลิปขึ้นมานะคะ ก็ถ้าเกิดชอบกดไลค์หรือว่าจะคอมเมนต์ให้กำลังใจก็ได้ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ กดติดตามเอาไว้ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ